เล่นเพลงอะไรดีวะ
ซอน เดี๋ยวฝากบอกพี่ชายซอนด้วยนะ ว่าไม่ต้องมาถามความเห็นพี่หรอกเพราะยังไงมันก็ไม่เคยฟังความเห็นใครอยู่แล้วอะเล่นเพลงอะไรก็เล่นไปเถอะ
อะไรของมึงวะเนี่ยฮะ ยังไม่หายงอนกูเรื่องน้ำหมูอีกเหรอ
ซอนว่ามันน่าให้อภัยไหมอะ จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ
ทำไมไม่คุยกันดีๆวะเนี่ย จะมาคุยผ่านซอนทำไม
พี่ไม่อยากเล่นวงนี้ต่อแล้วอะ พี่จะกลับกรุงเทพ
เดี๋ยวดิ ไม่ตามไปง้อหน่อยเหรอ
อะไรของมันก็ไม่รู้งี่เง่าอ่ะ
พอกันทั้งคู่
อยู่บนที่สูงที่บนสุดแล้วยังไง มันไม่ใช่ความหมายไม่ต้องเป็นเหมือนใครจะตีกรอบไว้ทำไม ลองให้รู้ไปเลย